Black Widow ปล่อยตัวอย่างสุดท้ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอย่างเปิดด้วยการที่เราได้เห็นตัวละคร Black Widow พูดคุยอยู่กับตัวละครยาเลน่านะฮะ อันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจครับ เป็นการพูดคุยกันหลังจากที่นาตาชาโรมานอฟหายไปพักใหญ่ๆ ยาเลน่าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ฝึก ในไอไอ Red Room มาด้วยกันนะครับ ฝึกสายลับมาด้วยกัน แล้วตัวนาตาชาโรมานอฟก็หนีหายไปอยู่กับพวกอเวนเจอร์ เธอก็มาเล่าครับว่าตอนพี่หายไปนะ ฉันก็เลยต้องมานั่งโกหกคนเนี่ย ก็เลยบอกคนว่าเนี่ยเธอไปกับผัวไปแต่งงานใหม่ แล้วตอนนี้กำลังนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ย ก็เป็นตลกตลกไปนะครับ เป็น mood เขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครหลักในเรื่อง Black Widow นั่นก็คือคุณนาตาชาโรมานอฟแล้วก็คุณเยเลนานะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นการโจมตีครับของตัวร้ายตัวใหม่ครับ ไอ้ Taskmaster นั่นเองมาพร้อมกับโล่ แน่นอนครับว่ามันมาโล่แบบนี้ก็เพราะว่าความสามารถของ Taskmaster ก็คือ มันเป็น Taskmaster นะครับ มันสามารถเรียนรู้การต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นตัวอย่างก็ ให้เราได้เห็นอันนี้เลยครับ Taskmaster ศึกษาการต่อสู้ของนาตาชาโรมานอฟ เราเห็นในตัวอย่างครับว่า Taskmaster เนี่ยมันศึกษาการต่อสู้ไม่ใช่แต่เฉพาะของนาตาชาโรมานอฟครับ มันดูไปทั่วเลยครับ เมื่อกี้เราก็เห็นมันใช้โล่เหมือนกัปตันอเมริกาแล้วใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเรายังเห็นมันยิงธนูเหมือนฮอคอายครับ มันกระโดดโยงเหยงไปมาเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วเขาว่ากันว่าฉากเนี่ยมันบินเหมือนไอออนแมนด้วยครับนี่มันบินมาพรวดเลย เพราะว่าตัวละคร Taskmaster ตั้งแต่การ์ตูนแล้วครับ มันก็มาพร้อมอาวุธครบมืออย่างเงี้ยแหละครับ เรียนรู้ความสามารถในการต่อสู้ของไอ้พวกอเวนเจอร์ได้อย่างรวดเร็ว ผมว่าตัวนี้เจ๋งว่ะ ประทานโทษใช้ให้คุ้มๆหน่อยแล้วกันนะ ใช้ให้คุ้มๆ ใช้ให้ work work หน่อยแล้วกันนะ ในตัวอย่างนี้เนี่ยนอกจากจะเราจะได้เห็นการเปิดตัวตัวละคร Taskmaster อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับ พร้อมกับบอกสรรพคุณไม่ครบเลยครับว่ามันเลียนแบบการต่อสู้ของทีม Avengers ได้ มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับตัวของนาตาชาโรมานอฟ เพราะว่า ยาเลน่าบอกในเสียง voice over ที่ปรากฏในตัวอย่างครับว่า Taskmaster เป็นผู้คุม Red Room Red Room ก็คือห้องแดงที่พวกสาวๆ ถูกจับมาเพื่อฝึกเป็นนักฆ่านั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็มีการ คือเยเลน่าเล่าว่าพวกเธอรู้ตัวทุกอย่างนะ แต่เราไม่สามารถฝืนการคำสั่งของไอ้พวกไอ้ Taskmaster ได้ แล้วก็การกลับมาของนาตาชาโรมานอฟเนี่ยของคุณ Black Widow ที่เรารู้จักเนี่ย น่าจะกลับมาช่วยอะไรพวกเธอได้นะครับ ฉะนั้น ชัดเจนครับว่าในหนังเป็นการรวมทีมกันระหว่างนาตาชาโรมานอฟกับอดีตสหายร่วมรบเก่าๆ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่าง Civil War กับ Infinity War อย่างที่บอกไปนะครับ ฉะนั้นมันคือช่วงที่นาตาชาโรมานอฟหนีออกมาจากไอ้พวกที่มาจาก Red Room ด้วยกันแล้วครับ ยิ่งกว่านั้นก็คือในบทบรรยายเนี่ยมันเป็นเสียงของนาตาชาโรมานอฟเลยครับที่บอกว่าก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่ Avengers Team เนี่ย ฉันทำเรื่องไว้เยอะมากเลย แล้วก็ก่อศัตรูไว้เต็มไปหมดเลยนะฮะ คนที่จะมาช่วยเธอต่อสู้กับศัตรูก็เป็นตัวละครเหล่านี้นี่แหละครับ เราเห็น Red Guardian ที่รับบทเดวิดเดวิดฮาร์เปอร์นะครับ เราเห็นตัวละครของคุณราเชลเวลส์นะครับ ที่ชื่อว่าเมลิน่าวอสโตคอฟนะครับ พร้อมกับ Easter egg ที่อยู่ด้านหลังครับ เห็นไหมฮะ ขวามือด้านหลังเล็กๆ สีเงินเงินเนี่ย เพราะว่าตัวละครเมเลนาวอสโตคอฟเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยใน comic เนี่ย เธอใส่หน้ากากแล้วเธอกลายเป็นเหมือนนักสู้ในนาม Iron Maiden ฮะ Iron Maiden ไม่ใช่บรูซ ดิกินสันนะฮะ Iron Maiden คือตัวละครจากมาเวลอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคล้ายๆ Black Widow นั่นแหละครับ เป็นคล้ายๆไอ้ไอ้ Red Guardian ที่เดวิดฮาร์เปอร์เป็นนี่แหละ แต่ว่าเป็นตัวละครผู้หญิง แต่ผมไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็น Rachel Weisz ในมาดของ Iron Maiden หรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นในตัวอย่างมาเรื่อยๆครับ นี่คือท่าอีกหนึ่งท่าที่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บครับว่า Taskmaster ไปเลียนแบบการต่อสู้ของ Wakanda Forever มา คุณทีชาร่า Black Panther นั่นเองนะครับ แล้วการซัดกับเดวิดฮาร์เปอร์เนี่ยก็ดูเป็นเรื่องน่าดูมาก การบุกตะลุยการโดนโจมตีของทีมนาตาชาโรมานอฟที่ดูเป็น family เดียวกันนะครับ มีกันอยู่ประมาณ สามสี่ คนเนี่ย รวมเยเลน่ารวมตัวละครของคุณราเชลเวฟเข้าไปด้วย รวมเรดการ์เดียนเข้าไปด้วยเนี่ยเขาถูกโจมตีจากอดีตพรรคพวกของตัวเองครับ ไอ้พวกที่ฝึก Black Widow มาด้วยกันนั่นแหละ เธอก็ต้องต่อสู้แหละครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีตัวละครจาก Incredible Hulk กลับมานะครับ General Ross นะครับ แกก็กลับมาเรื่อยๆแหละครับ เราเห็นแกอยู่ใน Incredible Hulk ก่อน Civil War แกก็มาครับแล้วสุดท้ายแกก็มางานศพโทนี่สตาร์กในเรื่อง Endgame ด้วยนะครับ คราวนี้แกมาโผล่อีกครั้งหนึ่งครับในหนังเรื่อง Black Widow ครับ ยิ่งกว่านั้นก็เต็มไปด้วยฉากที่อลังการและน่าสนใจในการต่อสู้ครับ คราวนี้ผมว่าใครเป็นแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบไม่ยิงแสงมากนักอ่ะเออบางเรื่องมันยิงแสงมากไปนะฮะ แล้วบางคนอาจจะไม่ชอบ คราวนี้มาในทรงเดียวกับที่กัปตันอเมริกาเป็นครับ คือแอคชั่นดูจริงจังนะครับ โดยเฉพาะ โอ้โห ผมว่าแอคชั่นของ Red Guardian กับไอ้ Taskmaster เนี่ย ดูโป้งๆมากเลยฮะ ดูสะใจดูสนุกมากเลย เพราะว่า Taskmaster โดนไอ้ Red Guardian เหยียบเอาโล่กัปตันขึ้นมาครับ แล้วก็เขวี้ยงไป <laughs> เหมือนโล่กัปตันอเมริกายังไงอย่างนั้นนะครับ ก่อนที่ฉากทั้งทุกก่อนที่ตัวอย่างจะมาจบลงที่ฉากที่ทุกคนนั่งรวมตัวกันเป็นครอบครัวนะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ เอารอดูแล้วกันว่า Black Widow หนัง Marvel เรื่องแรกของปี สองพันยี่สิบ เรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไรครับ ชื่อของโทนี่ สตาร์คหรือว่าคุณโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ตอนนี้ยังอยู่ในฐานะใน ไอ เอ็ม ดี บี เขายังวงแล้วว่าเป็นข่าวลืออยู่นะครับ แต่ผมว่าดูมีมูลนะฮะ เพราะว่าหนังเล่าย้อนนะครับ หนังไม่ได้เล่าเนี่ยคือเล่าตามไทม์ไลน์ไม่ได้นะแต่ชาวโรมานอฟตายไปแล้ว แต่ผมว่าที่น่าเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมครับ เยเลนา เมลินา และก็ไอเรดการ์เดียนเนี่ย ถ้า Black Widow นาตาชาโรมานอฟหมดอาลัยตายอยาก ในเหตุการณ์หลังจาก Infinity War ขนาดนั้นเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าไอ้ธานอสดีดแล้วโลกสลายไปก็ได้นะฮะ ถ้าในช่วงเวลาที่เธอหายไปก่อนที่จะมาเจอศึกหนักใน Infinity War เนี่ย เธอไปเจอเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอมาเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่ทำให้เธอตัดสินใจ กระโดดหน้าผาลงไปเพื่อจะเอาอัญมณีอันนั้นขึ้นมานะฮะ ผมว่าผมดู Black Widow เนี่ย อารมณ์เหมือนผมดูไอ้ Rogue One เลยครับ คือ รู้อยู่แล้วมันจะจบแบบไหน แต่ว่ามันจะ คือมันจะลงเอยยังไง แต่มันจะเป็นแบบไหนเนี่ย เออ บางทีก็ใจคอไม่ดีนะ <laughs> พูดตรงๆครับ ตายห่าหมดเลยแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> เออ พูดตรงๆครับ ไม่เหลือแน่ๆเลยอ่ะ ผมเป็นห่วงครับ เพราะตอนดู Rogue One เนี่ยผมรู้ครับว่ามันบ้านบางระจันน่ะ เออ มันบ้านบางระจันน่ะ ยังไงก็ไม่รอด แต่ว่าตอนที่มันร่วงทีละคนเนี่ย เราก็รับไม่ได้อยู่นะฮะ ใน Rogue One น่ะ พอมันเริ่มร่วงอ่ะ พอไอ้เครื่องบินคาโก้อ่ะ ระเบิดไปคนแรก พี่ดอนนี่เยนเดินลุยไปอย่างเงี้ย ไอ้ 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 เพื่อนไอ้ชิรุชื่ออะไรนะ ไอ้แบสเงี้ย ก็โดนไปอีกคนอย่างเงี้ย โอ้ ผมใจคอไม่ดียิ่งมาถึงหุ่นน่ะ โอ้โห ตูมตูมตูม ผมไม่ไหว ผมว่ามันสะเทือนใจ ผมว่า Black Widow มาทรงนั้น เพราะว่าเราดู Black Widow ด้วยความรู้สึกที่ทุกคนเป็นเหมือนกันนะครับว่า เออ เราได้กลับมาดูเรื่องราวของนาตาชาโรมานอฟ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ตาม เป็นแบบนั้นฮะ ฉะนั้นแล้วมองไว้เลยครับ สี่ซ้าห้าคนเนี่ย คือยังไงนาตาชาโรมานอฟก็ ก็โดนอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่โดนอยู่แล้วล่ะ แต่เธอต้องโดนทำให้แบบ กระท้อนนะครับ <laughs> ช้ำมากๆฮะ คือช้ำมากนะครับ ห่างจากครอบครัวไปนานเพื่อไปเป็นอเวนเจอร์ ทิ้งอะไรต่อมีอะไรที่สร้างรอยแผลเอาไว้เต็มไปหมด ณ วันนี้บาปกรรมมันตามมาทันเธอ เธอต้องกลับไปล้าง แล้วก็แก้ไขเรื่องราวเหล่านั้น ครอบครัวในอดีตไม่เคยทิ้งเธอกลับมาช่วยเหลือเธอ ไม่ว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ย <laughs> เอายังไงก็ฆ่าแทสมาสเตอร์ไปด้วยกันแล้วกัน <laughs> เออ เป็นไปได้ เพราะงั้นเราต้องไปดู Black Widow หนังมาเวลเรื่องแรกของเฟสสี่เข้าฉาย ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ที่ Major Cineplex ทั่วประเทศ ขายของเก่งนะขายของเก่งฮะดูดูดึงเข้าเรื่องอยู่ฮะ นะฮะ ไปดูกันครับ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ แล้วมีใครมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกานะฮะ โทรไปเล่าให้มันฟัง <laughs> เพราะว่า เพราะว่าของเราเข้าก่อนนะ ใช่ไหมของเราเข้าก่อนนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบ เหมือน Bad Genius นั่นเลยครับ เวลามันเหลื่อมกันนะฮะ